เวลา นั่งสมาธิจะจามไอและคันคอทุกครั้ง ทำไมถึงเป็น อย่างนั้น เช่นนี้เวลาไม่นั่งสมาธิจะไม่เป็น ก็คง อาตมาจะ ระแวงทุกครั้งที่ เห็นคำว่าทุกครั้ง เพราะว่าคงไม่ใช่ทุกครั้งเป็นบ่อย แล้วก็พบว่า ทำไม เวลาไม่นั่งสมาธิจะไม่เป็นก็คงเป็นบางใช่ไหม ดังการที่บอกว่าเป็น ทุกครั้งที่นั่งสมาธิไม่นั่งสมาธิไม่เป็นก็คงหมายถึงว่าเป็นบ่อยเวลานั่งสมาธิบ่อยกว่าไม่นั่งสมาธิ เข้าใจว่าอย่างนั้น ไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะ เกี่ยวกับความตั้งใจ มากเกินไปหรือเปล่าหรือเป็นการ เพ่ง ที่ลมหายใจ มากเกินไปหรือเปล่า คือถ้า การโรคบางโรค ก็จะเป็นอุปสรรคต่อการเจริญอานาปานสติ เพราะนี้แหละที่เรา ต้องฝึกให้มี วิธีทำสมาธิ สัก 3-4 อย่าง ก็โดยปกติเราจะมีวิธีใดวิธีหนึ่งเป็นหลักเช่น อานาปานสติ เราจะมีตัวสำรอง อย่างเช่นหนึ่งเรื่องเมตตาภาวนา สองอสุภกรรมฐานสามมรณสติ ซึ่งจะ ใช้ใน กรณีอะไรบ้างหนึ่ง ถ้าเข้า retreat ยาวๆหรือว่าปฏิบัติแบบ อุดกฤษหน่อยทำวันหนึ่งหลายชั่วโมง ถ้าเอาแต่อานาปานสติอย่างเดียวนานๆเข้าอาจจะ รู้สึกแห้งแล้ง เพื่อการเปลี่ยนบรรยากาศแทนที่จะเลิกภาวนาไป พักผ่อนตามสบายไปอ่านหนังสือทางโลก เราก็เปลี่ยน วิธีภาวนา สองในกรณีที่เกิด อุปสรรคในการภาวนา วิธีแรกก็คือ ยืนยันอยู่ในงานที่กำลังทำอยู่ หมายความว่าจิตใจเผลอ แล้วก็ดึงกลับมาเผลอแล้วก็ดึงกลับมา ซึ่งเป็นงานประจำของนักปฏิบัติซึ่งเราไม่ควรจะท้อแท้หรือเบื่อหน่าย แต่ในบางกรณีถ้าเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เกิดบ่อย ต่อเนื่องหลายวันหรือหลายอาทิตย์เป็นต้น เราต้อง แก้ที่ปัญหานั้นโดยเฉพาะ เช่นถ้าเรามีเรื่อง ไม่พอใจใครสักคน หรือมีเรื่องที่กำลัง กังวลอยู่หรือเรื่องที่ จิตใจไม่ยอมปล่อยสักที พอภาวนาพยายามอยู่กับลมหายใจไม่นานก็มันก็กลับไปคิดต่อ แสดงว่าเรา มีปัญหาที่อานาปานสติเนี่ย ไม่พอแล้ว ต้องไปแก้ที่เรื่องนั้นโดยเฉพาะ ถ้าเป็นเรื่องโทสะหรือไม่พอใจเรื่องพยาบาท แค้นใจอะไรเป็นต้นเราก็ใช้เมตตาภาวนา หลักการ ในเรื่องนี้ก็คือเราใช้คุณธรรมที่เป็นปฏิบัติโดยตรงของกิเลสที่กำลังปรากฏอยู่ ถ้าจิตใจกำลัง หลงไหลอยู่ในความ <coughs> สุขทางเนื้อหนังและความสุขทางโลก ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อศีลธรรม และทำให้จิตใจเราฟุ้งซ่านวุ่นวายมาก เราต้องเอาเรื่องอสุภกรรมฐานมาพิจารณาในทางตรงข้าม คือ พูดง่ายๆเวลาจิตมองในทางลบ เราต้องฝึกคิดทางบวกเวลาจิตคิดทางบวกมากเกินไปต้องฝึกคิดทางลบ ต้องไปแก้ให้มันพอดี อีก กรณีหนึ่งที่ต้องใช้วิธีเมื่อมีขัดข้องทางสิ่งแวดล้อม หรือสุขภาพร่างกาย เช่นถ้าเราอยู่ในที่คับแคบมาก จะเดินจงกรม ระยะ ยาว29 39ไม่ได้ เราต้องเดินถ้าเดินก็ช่วงระยะสั้นๆแล้วก็ต้องปรับตัว อย่างเช่นเดินช้าลงเป็นต้นเดินช้าๆเป็นต้น ถ้าเราเป็นหวัดหรือว่าหายใจไม่สะดวก เราก็ไม่ต้องเจริญอานาปานสติภาวนา เราเจริญภาวนาที่จิตใจไม่ต้องไป ยุ่งอยู่กับกายเลยก็อานาปานสติเป็นการเจริญสติกับกาย ในบางครั้งบางคราว เรา ลืมกายซะเลย เมตตาภาวนาก็เป็นวิธีหนึ่งที่ เราจะได้ ลืมกายไปเลยชั่วคราว วิธีเจริญเมตตาภาวนามีหลายวิธี เพื่อสรุปหลักง่ายๆคือเริ่มจากที่ง่ายไปสู่ที่ยาก สองเบื้องต้นใช้ความคิดต้นหลังไม่ต้องใช้ความคิด เริ่มจากง่ายไปหายาก หมายถึงว่าแผ่เมตตาต่อคนที่แผ่ได้ง่ายที่สุดก่อน ซึ่งในตำราท่านก็ให้เราแผ่เมตตากับตัวเองก่อนขอให้เรามีความสุขความ สบายสุขกายสบายใจ นึกถึงภาพตัวเองและพยายาม จำที่เราเคยมีความสุขความ ปลาบปลื้มในสิ่งที่งาม พยายาม ขอให้เราได้ความรู้สึกอย่างนั้น มากขึ้นบ่อยๆอะไรเป็นต้นใช้จินตนาการใช้ความจำใช้ความคิดได้ไม่ห้ามช่วงนี้ไม่ห้ามใช้ความคิด จากนั้นเราก็เริ่มขยายการขยายนี้จะเอาตัวบุคคล เป็นหลักหรือจะเอาสถานที่ หมายถึงว่าเอาตัวเราก่อนแล้วก็เอาผู้ที่เราเคารพนับถือ ผู้มีพระคุณและครอบครัวญาติมิตร แล้วก็ค่อยขยายออกไปสู่คนรอบข้างที่ทำงานที่รู้สึกเป็นกลางๆจนสุดท้ายถ้าจิตใจมีกำลัง ก็ผู้ที่ เราไม่พอใจหรือผู้ที่เคยล่วงเกินแล้ว แต่ถ้าจิตใจไม่เข้มแข็งในเรื่องศัตรูและยังไม่ต้องแพ้ก็ได้ดูกำลังเพราะว่าเราต้องการความรู้สึก ที่เป็นเมตตาเป็นหลักใหญ่ ขยายวิธีที่สองคือขยายสถานที่ก็แผ่เมตตาทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ในศาลานี้ทุกคนที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ทุกคนที่อยู่ในอำเภอนี้จังหวัดนี้ประเทศนี้ทวีปนี้โลกนี้เป็นต้นภพนี้ภูมินี้ก็เป็นต้น ดังนั้นในเบื้องต้นใช้ความคิดก่อน แต่พอเราทำไปสักระยะหนึ่ง เราจะเริ่มมักจะมีความรู้สึกอยู่ในอกความรู้สึกรักเอ็นดู ความรู้สึกที่เราสมมติชื่อว่าเมตตานั่นเอง ซึ่งเราจะเรียกความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากการคิดแผ่เมตตา เป็นว่าเป็นเมตตานิมิตนิมิตแปลว่าเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายของเมตตาที่เกิดขึ้นในจิตใจที่เป็นอาการโดยเฉพาะที่เรียกว่าโอ้ใช่แล้วนี่ใช่แล้วนี่คือตัวเมตตา เมื่อเราคิดเราเจริญเมตตาด้วยความ <coughs> การพิจารณาต่างๆความคิดแผ่คนนั้นแผ่คนนี้ความรู้สึกนี้เกิดขึ้นแล้วไม่ต้องคิดแล้ว ไม่ต้องแผ่คนนั้นคนนี้แล้ว แต่เรากำหนดความรู้สึกที่เป็นเมตตาที่กำลังปรากฏอยู่เป็นอารมณ์กรรมฐานต่อไปเป็นวิธีฝึกจิตให้สงบมีสติได้ นั้น กลับมาถึงคำถามอีกข้อหนึ่งมีปัญหา อย่างนี้ สองวิธีวิธีที่หนึ่งก็คือ พักจากปัญหา โดยการให้จิตใจน้อมไปในเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เป็นกุศลที่จะทำให้เราลืมได้นี่ก็วิธีหนึ่ง วิธีที่สองก็คือพิจารณาตรงจุดนั้นโดยตรงกำลังจามกำลังไอกำลังคันคอมาดูตรงนี้แหละมันนี่มันคืออะไรมาพิจารณาให้เห็นความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความเป็นอนัตตามันอนัตตาจริงๆไม่ตั้งใจจะเป็นมันก็เป็นของมันเองตามเหตุตามปัจจัย ใช่สิ่งที่เป็นทุกข์สิ่งที่เรา ไม่ค่อยชอบหรือว่าสิ่งที่จะ เป็น กรณีศึกษาอย่างเช่นเราอายเราจามในที่สาธารณะ มีความรู้สึกประมามั่งไหมอายเขามั่งไหมเกรงใจเขามั่งไหมอันนี้เราก็ดูความรู้สึกนี่ก็คืออารมณ์ ก็เป็นเรื่องที่เราสามารถเรียนรู้ศึกษาได้เหมือนกัน <coughs> ท่านเราก็ใช้วิธีทางสงบหรือสมถะวิธีวิปัสสนาได้วิธีใดวิธีหนึ่ง ขอผู้ตาดีช่วยอ่านให้ฟังหน่อย ไม่ได้เอา วิธีตาดี
ขอเรียนถามพระอาจารย์ถึงหลักปฏิบัติศีลห้าในข้อหนึ่งถึงการห้ามฆ่าสัตว์ กรณีขอสัตว์ ของสัตว์ที่เป็นอันตรายต่อชีวิตคน แต่อยู่ใกล้เช่นมดยุงหนูแมลงสาบเวลามาอาศัยในบ้านเรือนเราควรปฏิบัติอย่างไรถ้าเราทุกคนเพียงแต่คิดว่าปัดหรือไล่ให้พ้นออกไปจากบ้านเราโดยไม่ตบหรือฆ่าสัตว์เหล่านั้นสัตว์เหล่านั้นก็จะไปทำความเดือดร้อนที่อื่นแทนขอคำแนะนำว่าควรปฏิบัติอย่างไรไม่ให้เดือดร้อนตัวเราและผู้อื่นและไม่ผิดศีล
ครับ เพิ่งทราบว่ามดเป็นอันตรายต่อชีวิตวันนี้เอง อยู่กับมดถึง30 กว่าปียังไม่เคย เห็นใครตายสักคนเลย คือ ก็ถ้าเป็นพระเนี่ยเราก็ถือว่าศีลเหนือชีวิต ถ้าเราพระเรา จะให้ ระวัง ฆ่าหนูก็ตายเพราะหนูก็ตายก่อนแต่นั่นก็เป็นศีลระดับสงฆ์ แต่ หลัก ข้อแรกก็คือ การดีกว่าแก้ มันในการออกแบบบ้านหรือการจัดการอยู่ในบ้านเราก็พยายามจัดใน ลักษณะที่จะไม่เกิดปัญหา กับสัตว์เหล่านี้ให้มากที่สุด แล้วในส่วนมากเราก็สามารถ แก้ปัญหา ได้โดยไม่ต้องผิดศีล แต่เขาอย่าลืมว่าศีลเป็นเครื่องฝึกหัดพฤติกรรม มันไม่ใช่ว่ามันมีใครอยู่ บนฟ้าที่จะชี้เดียวแล้วก็ ลงโทษคนที่ ทำผิดให้ตกนรกอะไรนะ เราถือศีลแต่ละข้อว่า เป็นเครื่องฝึกพฤติกรรม เราถือว่าเราไม่มีสิทธิอะไร ที่จะฆ่าสัตว์ที่ เราไม่ชอบหรือทำให้รู้สึกขยะแขยงรู้สึกกลัว แต่เราต้องอยู่ในโลกด้วยกันด้วยความเคารพ แต่เรา ก็พยายาม ป้องกัน ทุกวิธีที่อย่างเช่นถ้า รักษาความสะอาดไว้ดีนี่แมงสาบก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ ถ้าดูแลบ้านแล้วหนูจะเข้ามาก็ไม่มากเท่าไหร่ มันอยู่ที่การดูแล แต่เรื่องหนูเนี่ยในกุฏิอาตมาก็มีหนูเข้ามาเป็นครั้งคราวก็ไปจับหนูแล้วก็ไปปล่อยในป่าก็ไม่คือถ้าเรายอมลำบาก ยอมเหนื่อยเราเป็นคฤหัสถ์ยอมเสียเงินบ้าง เพื่อ รักษาชีวิตของสัตว์ไว้ จะถือว่านี่ เหมาะกับผู้ทรงศีล แต่การที่เราจะบริสุทธิ์ผุดพองในศีลข้อที่หนึ่ง เป็นไปไม่ได้หรอกแม้แต่พระสงฆ์เองก็ยังไม่กล้า รับรองอย่างเช่นเราไม่หน้าที่รักษาความสะอาดในวัด ถ้าปัดกวาดใบไม้ ทั้งที่ไม่ตั้งใจ ให้ฆ่ามด มันก็รู้ว่าคงจะ ต้องตายมั่งเหมือนกัน แต่เราบางสิ่งบางอย่างเราถือว่าเป็นหน้าที่ที่ต้องทำ และไม่ได้ตั้งใจจะฆ่ามดตัวนั้นฆ่ามดตัวนี้ใช่ไหมเราก็ทำหน้าที่ของเรา ตัวอย่างที่จะพูดบ่อยๆก็คือเรื่องแมลงต่างๆถ้าเราจะ ไม่ฆ่าสัตว์เลยนี่ไม่ต้องขับรถไปไหนเสียเพราะว่าทุกครั้งที่ขับรถก็คงจะมีแมลง ตายที่กระจกหน้ารถอยู่เป็นประจำตอนเราก็ต้องหามาตรฐานที่พอไปได้จะทำให้ไม่คิดมาก ในขณะเดียวกันเราควรจะมีความพิถีพิถันความระมัดระวัง และการพยายามที่สุด ที่ จะไม่ฆ่าสัตว์ถ้าเป็นไปได้ อาตมาก็เข้าใจเหมือนกันเราเห็น สัตว์มีพิษหรือว่าจะเข้าใกล้ลูกเราเนี่ยเราก็ไม่ค่อยจะคิดอะไรเราก็จะต้องป้องกันสุขภาพกับความปลอดภัยของลูก แต่โดยทั่วไป บางสิ่งบางอย่างที่ว่าอันตรายที่จริงมันก็ไม่อันตรายมาก สถิติมันน้อยมาก อย่างเช่น ฉลามเนี่ยคนก็กลัวฉลามกันมากแต่ถ้าเราดูสถิติคนตายเพราะฉลาม1ปีในแต่ละปีได้ไม่กี่คน แต่เพราะมันเป็นข่าวที่ทำให้คนตื่นเต้นมาก คนจะกลัวลงทะเลที่ฉลามมันจะกัดแขนกัดขา แล้วดู ฉลามปีหนึ่งตายเพราะคนสักเท่าไหร่ เพื่อกิน เพื่อไม่จำเป็นนะมนุษย์ก็มันก็ฆ่าฉลามไม่รู้เท่าไหร่ฉลามเนี่ยน่ามีสิทธิ์จะแค้นใจมนุษย์มากแต่กลับไปใจดีกับมนุษย์มากเลยแทบจะไม่ได้ทำลายเราเลย งูอสารพิษก็เหมือนกันอาตมาก็อยู่ในป่าอยู่กับงูเห่าอยู่กับงู สามเหลี่ยมอยู่กับงูอสารพิษสารพัดอย่างก็พระก็งูก็อยู่ด้วยกัน30 ปีเนี่ย ที่จำได้ที่พระทุกงูกัดเนี่ยมันอาจจะมีสัก 5-6 ครั้ง ใน30 ปีแล้วพระจำนวนเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ท่านก็อย่าให้ความกลัวความคิดปรุงแต่งอะไรมาครอบงำจิตใจให้จิตใจของเรา มีสติอยู่ แล้วก็ค่อยชั่งน้ำหนักว่าเราควรจะทำยังไงจึงดีที่สุด ที่จะรักษาความปลอดภัยของครอบครัวไว้ด้วยและเพื่อจะรักษาชีวิตของสัตว์ไว้ด้วย หาทางที่พอดี ที่สุดของเรา อยากทราบว่าตอนนั่งทำไม ขา เหมือน กระดุกสั่นๆแล้วบางทีก็เหมือน ตัวพองๆตรง ท้องผิด อะไรฮะ ผิดวิธีหรือไม่ แล้วไม่ทราบว่าต้องทำยังไง ถึงจะถูกต้องค่ะ ในระหว่างการนั่งสมาธิ เราก็จะมีอาการต่างๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา เราควรจะถือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในบางการเวลาเรานั่งสมาธิคือบทศึกษาทั้งนั้นบทเรียนทั้งนั้นไม่มีอะไร ที่อยู่นอกเหนือการภาวนาเรากำลังศึกษาเรื่องจิตใจเราสิฮะ อย่างเช่นเวลาเราเกิดเวทนาขึ้นมาเราก็จะได้ดูปกตินิสัยเราเป็นยังไงพอเกิดเวทนาแล้วอดทนไหมรำคาญไหมกลัวไหมกังวลไหมอันนี้ก็เป็นการเรียนรู้ว่าธรรมชาติของเราในเมื่อเราเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเมื่อเรามีเวทนามันเป็นยังไง เหมือนที่เมื่อกี้นี้ก็บอกว่าเป็นการดูจิตในกล่องจุลทรรศน์ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากว่า ปฏิกิริยาปกติของจิตใจเราต่อเวทนาหรือต่อสิ่งที่ไม่ชอบ เป็นยังไงบ้าง หรือสงสัยว่านี่มันคืออะไรจะเป็นอันตรายไหมเนาะจะถูกไหมเนาะจะผิดไหมเนาะ อันนี้ในขณะที่เกิดความคิดอย่างนั้นที่เรารู้ได้ว่านี่คือธรรมชาติของความสงสัย นี่ ในการนั่งสมาธิ สั้นเวลาสั้นๆเนี่ยไม่กี่นาทีเนี่ยก็ความอันตรายต่อร่างกายนี่ก็คงไม่มีฮะแล้วก็ปลอบใช้ได้ที่เรื่อง ความกระดุกการอะไรต่ออะไรนี่ก็เป็น ธรรมดา ของร่างกาย เหมือนกัน อาตมาก็ไม่กล้าวินิจฉัยกรณีนี้แต่ว่ามีอยู่บ่อยครั้งที่เรามีความตึงเครียด สะสมอยู่ในกาย พอเราผ่อนคลายแล้วมันก็จะเกิดมีอาการว่าเป็นการ ระบายความตึงเครียดที่เราสะสมไว้ บางทีก็เป็นเรื่องของลมปราณที่ เวียนไม่สะดวก ถ้านั่งสมาธิเรามี ปัญหาเรื่องเหมือนกับเป็นพลังที่ขังอยู่ในบางส่วนของร่างกายหรือว่าที่จะ เครียด ก็แก้โดยการบริหารกายมากกว่าโดยการเปลี่ยนวิธีภาวนาก็ควรจะเล่นโยคะหรือเล่นชีกงหรือ บริหารกายในลักษณะที่จะจัดการกับลมปราณทำให้เวียนปกติ ส่วน อาการเช่นตัวพองตัวหนักตัวเบารู้สึกจะลอยขึ้นไปหรือจะสุดลงไปหรือจะ ศูนย์หนึ่งของกายเหมือนกับหายไปเหมือนกับไม่มีหลับตาเหมือนกับไม่มีแขนไม่มีขา เรื่องนี้อย่าเพิ่งตกใจเป็นอาการของจิตไม่ใช่อาการของกายเป็นอาการของจิตที่เริ่มสงบ เป็นอาการของปิตินั่นเอง ซึ่งเรามีหน้าที่อย่างไรมีหน้าที่ดังเดิมคือรับรู้รับทราบไม่ต้องตกใจไม่ต้องตื่นเต้น คือสิ่งที่เกิดขึ้นในการภาวนา ที่เกิดครั้งแรกเนี่ยจิตใจเราจะผิดพลาด วันหนึ่งแบบตื่นเต้นชอบ สองก็ว่าตกใจกลัว ฉะนั้น การปฏิบัติ ก็จึงมีข้อท้าทายอย่างนี้ว่าทำไงเราจึงจะตั้งจิตใจเราไว้ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นอยู่ในปัจจุบัน สักแต่ว่ารู้แล้วก็ปล่อย ไม่ตื่นเต้นไม่ ตกใจสักแต่ว่ารับรู้รับทราบ อันนี้เป็น นิสัยใหม่ แต่เมื่อเราฝึกนิสัยใหม่ในขณะที่เรานั่งหลับตา เพราะเราเจอสิ่งที่ไม่ คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน จิตใจเราก็จะไม่เสียสติง่ายเพราะเราเคยฝึกเวลาเรานั่งหลับตาไว้แล้ว